ธรรมะในใจ ลักษณะการพูดของตถาคต ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริง อันแท้ แต่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และไม่เป็นที่รักที่พอใจของบุคคลอื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใดอันจริง อันแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ แต่ไม่เป็นที่รักที่พอใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมเลือกให้เหมาะกาล เพื่อกล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใด อันไม่จริง ไม่แท้ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ แต่เป็นที่รักที่พึงใจของผู้อื่น ตถาคตย่อมไม่กล่าววาจานั้น ตถาคตรู้ชัดซึ่งวาจาใด อันจริง อันแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นที่รักที่พึงใจของบุคคลอื่น ตถาคตย่อมเป็นผู้รู้ รู้จักกาละที่เหมาะที่ควร เพื่อกล่าววาจานั้น เปล่งวจีสัจจะนวลละม่อม กล่าวเกลี้ยงกล่อมไพเราะ กล่าวสมการ เจือประโยชน์ เมตตา ค่านิยม รื่นอารมณ์ ผู้ฟังดั่งเสียงทอง